พระรัตนตรัยเนี่ยจะเป็นแหล่งแห่งบุญ แหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งความรู้แจ้งที่แท้จริง และก็อานุภาพอันไม่มีประมาณ เพราะฉะนั้นเรา อย่าไปแสวงหาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ให้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ภัยต่างๆนะจะเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลานะ ในช่วงไหน บุญเราหย่อน ภัยมันก็เยอะ ถ้าบุญเราเยอะ ภัยมันก็หย่อน อันนี้เป็นหลักวิชาของชีวิต การมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งจะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย หนักก็เป็นเบา เบาก็หาย ถ้าตายก็ไปดี เข้าถึงก็มีความสุขทันที เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีประมาณทีเดียว เพราะฉะนั้น เราต้องให้เวลา ในการทำใจหยุดใจนิ่ง ควบคู่กันไปกับ ภารกิจประจำวันกันนะจ๊ะ ต้องทำให้สม่ำเสมอ อย่าทำทำหยุดหยุด อย่างนั้นน่ะ ผลมันก็จะเกิดขึ้นช้า ให้หมั่นทำ สม่ำเสมอทุกวัน แม้ว่า เมื่อเวลาเรานั่งอาจจะฟุ้งบ้าง มืดบ้าง เมื่อยบ้าง ก็อย่าไปท้อนะจ๊ะ ให้ทำต่อกันไปเรื่อยๆ ความมืดในใจเนี่ยมันไม่มีตลอดเวลา เหมือนความมืด ภายนอกเหมือนกัน มันก็มีอยู่ได้ชั่วระยะหนึ่ง แล้วมันก็จะสว่าง ความมืดในใจเหมือนกัน เวลาเราหลับตาแล้วมันมืด มันก็ชั่วคราว ถ้าเรามีความเพียร และทำถูกหลักวิชา ไม่ช้าความมืดนั้นมันก็จะค่อยๆ เจือจางลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ล่มสลายหายไปในที่สุด ดังนั้นการทำความเพียรเนี่ย ก็ให้ถูกหลักวิชา จึงมีความสำคัญมาก ต้องให้สม่ำเสมอ อย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวนะ ไม่ว่าจะเจ็บจะป่วยจะไข้ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ให้ฝึกใจหยุดนิ่งเอาไว้เรื่อยๆ บางช่วงเราไม่สบาย เรานั่งไม่ไหวเราก็นอนทำเอา แต่ถ้าแข็งแรงเนี่ยก็ควรจะนั่ง นั่งฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปหยุดไปนิ่งไปให้ใจคุ้นกับศูนย์กลางกาย